อ้าว ก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนนะครับ วันนี้ อีกแล้วครับหว่านข้าวนาน้องเจกับน้องบิว บึงทุ่งโลนี่เตรียมเอาข้าวขึ้นแล้ว
ไม่ต้องไปซื้อน้ำมัน
นี่
อ่ารองเท้าบูทไปก่อนนะเสร็จ ของเราอะนะ
เตรียมของขึ้นรถกันก่อน
นา นาลงแล้ว
ข้าว เครื่อง อ่า
ครับผ่านมาไป
นี่เมื่อวานเอาตัวแรงนี่ไป
ปีเลยเหรอ ยัง
ดีไหม
ปียัง
ไปทำเทือกมา
ดีเด้อ
นี่เดี๋ยวดูท่อครับ
เดี๋ยวครับเถอะนี่เขาเป็นปล่อยน้ำมั้ง
แต่ว่า ผมไม่ได้ไปนะปีนี้เลยไม่ได้ไปย่ำเทือกเลย ว่าจะไปแก้แค้นไม่ได้ไป
เออ แค่ไหนล่ะทำแก้แค้นไปแล้ว
แกถอดให้ไปแล้ว
ทำแก้ไปแล้ว หนึ่งสอง
แม่นี่ได้มาตรงนี้กันไหม
อันนี้ข้าวอะไรนะเบียว ฮะห้าแปดแปดห้า
แปดห้า
แปดห้า แม่
แม่รถนำผมก็ดีแล้วนะ
ใช่
แห้งไหมนะ
แห้งเกินหรอมัน
ดูยังงอกป่ะ
เหมือนจะแห้งเกินนะ
ไอ้ขายเห็นไหมขายแป๊บไปแล้วนะ น้องแก้ว น้องแก้วเลย โอ้เลย
เดี๋ยวตามมานู่นละสายๆหน่อย
วันจันทร์
เดี๋ยว
วันจันทร์ถึงเปิดน้ำ
ไปลงหน้างานกัน
แช่แล้ว
<coughs> โอ้รถไฟมาพอดีเลย
เดี๋ยวมันมาเจอดินมันก็ชื้นอีกแล้วนะ
อืม โอ้ยมัน
เฮ้ยลูกนี้แก
กี่ลูกแล้ว
ลงปาก
<coughs> สิบสิบเอ็ดลูก สิบไร่ อือหือ
หนึ่งสอง
ตั้งเลย
หนึ่งสอง
รถก่อนนี่ไว้ตั้ง
เออ
โอเค <coughs> เดี๋ยว
หนึ่งสอง โหหวานยกคุกสองคนไป
อากาศดีนะครับ
แก
จะไม่ไหวเลย
เกิน ยี่สิบองศาครับเช้านี้อืม
ไม่หรอก
มันยังไม่
หนึ่งสอง
เป็นรอยตายแล้ว มันอยู่วางเครื่องฮะ
เอาเครื่องขึ้นรถกันแล้ว
เดี๋ยวเว้ยก็รอน้ำมันเดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวก็รอน้ำมันไหนวะเนี่ย อ้าว ซื้อรูปไหม เอา ดีพีอยู่
อ้าว นี่เรามาถึงหน้างานแล้ว เอา มอเตอร์ไซค์มาก่อนน้องไบค์มาแล้ว ไปเปิดน้ำอยู่นู่นแล้ว นี่แหละจำได้ไหมครับนี่กอไผ่ นี่นี่จุดเกิดเหตุของผมเมื่อปีที่แล้วทำเทือกคว่ำตรงนี้ไง <laughs> แต่ปีนี้ไม่ได้มานะครับ ติดงาน รถลงมาเดี๋ยววันนี้มาช่วยกันหว่านสามเครื่อง แล้วก็จะไปหว่านของน้องใบต่อ อีกสามไร่นะวันนี้ สองเจ้าสองแปลง โอ้ ข้างๆก็ นู่นครับ กำลังปั่นกันเลยน้ำ มี ยันอันนี้อะไรยำยันม่า โอ้ ไปดูวิวบรรยากาศดีนะครับแดดออกแต่ว่า ไม่ร้อนครับเพราะว่ามันอยู่ประมาณยี่สิบองศา อ่า เดี๋ยวรอกัน พ่อกับน้องเจดน้องบิวตามหลังมา สิบไร่นะครับแปลงนี้เออเปิดน้ำลงไปเปิดน้ำอยู่เดี๋ยวต้อง เอารถไถมาชักร่องอีก เนี่ยครับเหมือนกับเจ้านี้ที่เขาแหวกร่องไว้เพื่อให้น้ำมัน ไหลแห้งเร็วกว่าเดิมหน่อยนึง อ่า ของเขาเสร็จไปแล้วเขาหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่เม็ดข้าว โอ้ ข้างๆนาครับทำเทือกอยู่ คูโบต้าแล้วรถไถน้อย นู่นอยู่นู่นก็อีกไปนานู่น อีกหนึ่งคัน เพราะช่วงนี้เขาปล่อยน้ำมาให้แล้วนะครับก็เลยต้องรีบทำกัน อ่า มากันแล้ว แต่ไกลๆนะครับ โน่นโน่นโน่นน้องเจ็ด กับพ่อขับมาแล้ว นึกว่ามาถึงก่อนเรามาถึงก่อนซะอีก <laughs> ชีด มาครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแรงเรามาแล้วนี่ชิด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  ไปเลย
อ่ะให้หมด อ่ะแห้ง
อืม
ไปเราดูไปไปไปแท็ก เต็มหมดแล้ว
ไปเลย ไปเลย
ทำท่าไว้เฉย
เรามาช่วย ลดลงหน่อยจะแบ่งอีก
ๆกระตานก็ โอ้แรงเร็ว
เอาตีไปลองเขาตีไปลองเขา เขาลองมานะ
ตาย หมดแรงแล้วไอ้ข้าวหอมอะ หาย
แค่ไม้ก่อน รับอม
เป็นข้าวกขอแปดห้านะครับ
ทำไปถ่ายไปเหยียบขี้หมาจะพอรอด
อืม
ร้อยเจ็ดพอ
โอ้ลมดีจัด ตัวแรงแรงร้อยห้าห้า คู่แฝดกับของน้องบิวนะคันนี้ของน้องไบร์ท เรียบร้อยเอาลงมาแล้ว เดี๋ยวใส่ไอ้ตัวแหวกร่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนเอา จับจิตประเภทอะ
โอ้ยไม่มีจระบีเลยอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยปล่อย
อ๋อโอเค
ท่อซิ่งท่อซิ่ง เตรียมพร้อมที่จะ หว่านข้าวกัน เดี๋ยวดูตอนนี้น้องไบร์ทกำลังไล่ ชักล่อง นี่ น้องบิวแบกข้าวลงไปข้างล่างแล้ว เริ่มทยอย ลายลงไปข้างล่าง แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เสร็จเพราะนี่ แท็กร่องก็น่าจะอยู่ อันนี้กี่ร่องนะหนึ่งสองสามสี่ร่องห้าร่องนะ เนี่ยพอแทงน้ำก็จะไหล ลงไปตามร่อง ร่องน้ำ แล้วก็ไปนู่นถึงสุดหัวมุมนานู่นก็ จะปล่อยข้ามไปอีก วิ่งหนึ่ง ไหลลงไปยันคลองข้างล่างนู่นนะครับน้ำแล้วเราก็จะทำการหว่านกัน
แม่แปดสิบบาทได้เหรอ ฮะ เนี่ยไปถึง
ไม่ทำไมเลยออมกูเดินรอบ
รอรถจะแล้ว
รถเดินเดินรับอยู่นั่นแหละอ่าอยู่ไปเล่นมาไม่ตายเลย
ไหนมันน่ะเขาหอนะเว้ย แม่เหมือนวันนั้นเลยเนาะ
อืม โอ้ สวยอยู่ไอ้เนี่ยมันแตกแล้วเนี่ย แปดห้าแปดห้า
โดนน้ำก็งอกไป
อืม
น้ำดีพอ
ของเขายังไม่ค่อยเท่าไรเลยเนี่ยเนี่ยที่เขาหว่านไว้เนี่ยปิๆอย่างเงี้ยนะ
โอ้ขอแช่ก่อนเอาอย่างเงี้ยเนี่ย
ฮะ
ขอแช่ตั้งแต่วันพุธแล้วเนี่ย ขอแช่พฤหัสแต่ว่าไปก่อนเลย รถรถอะไรกิโลเนาะ สาม นี่ลายลายมาก็พอดีแล้วมั้งเหมือนนั่นแล้ว
ฮัลโหล ข้างนาเขาก็ทำเทือกอยู่ครับมา เราก็หว่านข้าว เดี๋ยวไลน์ไปเอาค่อยๆไลน์ไปฝั่งนู้นมีแล้ว มีอยู่ฝั่งนู้นแล้วข้าวหมดฝั่งนู้นเติมฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวไปเตรียม ข้าวเทไว้น้องฝั่งนี้ก่อนไป ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า เดี๋ยวต้องไปแบกข้าวอีกก็ ขอ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับ โกตี๋ลั่นทุ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพยายาม ฝึกในการถ่ายให้เก่งๆกว่านี้ครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับโกตี๋ลั่นทุ่งครับผม สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย